สวัสดีครับผมกิ้ฟรถสวยปทุมธานีนะฮะวันนี้เราอยู่กับเต็นท์รถ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า มีเจ้าน้องเข้ามาเต็นท์รถ หนึ่งลำนะครับผมโตโยต้าครับใครสายโตโยต้านะฮะสีบรอนซ์เงินตัวนี้เลยนะพี่นะสามารถมาชมได้ที่เต็นท์ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดได้เลยนะจ๊ะเข้ามาเลยใหม่ๆนะครับผมโตโยต้ารีโวนะครับไฮรักรีโวนั่นเองตัวแคปตัวเตี้ย Z Edition Entry นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย cc นะครับ สำคัญมากเลยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับผมคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมนะฮะใครเครดิตดีนะสามารถออกรถเพียงแค่ เก้า บาทเองนะครับผมราคาเจ้าน้องตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ๆทุกท่านนะใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะฮะรับจองเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับผมใครจองก่อนได้ก่อนนะครับผมจอดรถให้เลยนะฮะเก็บรถให้ทันทีนะครับ ผ่อนเพียงแค่ แปดพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะพี่นะสนใจมาจับมาจองได้มาที่ตากล้องมาพาชมรอบรอบคันไหนไม่ แปดพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสีเดิมๆโครงสร้างดีนะฮะภายในสะอาดนะครับภายในสีดำแบบนี้เลยนะครับผมมีอะไรบ้างข้างในนะฮะพวกรายแอร์แบ็กหนึ่งลูกคนนั่งข้างอีกหนึ่งลูกนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับเกียร์ธรรมดาจอวิทยุสัมผัสนะครับผมแอร์ปรับมือหมุนนะฮะเบาะกำมะหยี่แคปเปิดได้ภายในสะอาดมากเลยนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผมผมแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะฮะกิ๊บบอกแล้วกิ๊บจะหารถดีๆรถสวยๆมาให้พี่ๆทุกท่านได้ชมนะวันนี้เปิดรถได้ก็พาชมแผ่นเพจนี่จะเป็นตรงนี้นะช่วงแคปนะครับผมสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ มานะครับพี่มาจองได้เลยเพียงแค่หนึ่งพันบาทรถใหม่ไม่น้อยนะครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับโครงสร้างสามปีสามหมื่นกิโลรถเดิมสภาพป้ายแดงแบบนี้เลยนะครับเพจเดิมนะทุกอย่างรอยอาร์คเดิมมาร์คเดิมนะฮะซีลก็เดิมจากศูนย์โรงงานนะฮะรถไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อแท็กซี่นะครับผมเราไม่ซื้อเราซื้อแต่รถสวยๆรถใหม่ป้ายแดง เท่านั้นนะครับที่ตัวนี้ Z Edition นะครับใครสนใจปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ แปดพันหกร้อย กิโลราคาเจ้าน้องตัวนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะพี่จ๋านี่มาพาชมกันเลยภายในนะครับไมล์แท้ๆนะฮะหน้าปัดสวยๆแบบนี้นะครับไมล์แท้ๆนะฮะ แปดพัน วิ่งไป แปดพันสองร้อย แล้วอ่ะ แปดพัน ต้นๆนะฮะสวยๆแบบนี้แนะนำลูกค้าแน่นอนมาเดี๋ยวมาเอาไปชมห้องเครื่องกันต่อนะนะ รถโครงสร้างดีเดิมแบบนี้ โอ้โหอยากให้พี่ๆที่อยู่ย่านปทุมธานีใกล้เคียงเต็นท์รถกับเราเนี่ยมาชมกันครับพี่มานี่ห้องเครื่องแห้งๆ สองพันสี่ร้อย cc นะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แอร์แบ็ก เอ บี เอส มีให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอ้ยไม่มีทิติเลยอะรอยขนแมวก็ไม่มีนะครับหน้าร็อกโคกระจังเงาดำๆแบบนี้นะครับนะใครสนใจก็ติดต่อกิฟมาได้เลยนะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม ขายรถทั้งทีนะครับผมคิดอยากให้ลูกค้าซื้อรถเนี่ยต้องได้ดีที่สุดนะครับผมซื้อรถทั้งทีเสียเงินทั้งทีพี่ๆทุกท่านต้องได้รถที่ดีคุณภาพโครงสร้างดีเล่มพร้อมนะครับผมติดต่อคลิปมาได้เลยนะฮะรถสวยปทุมธานีนะฮะเข้ามาเยี่ยมชมตัวจริงไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมก่อนเดินจากไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเป็นกำลังใจให้ดวงน้อยๆให้นี้ของคลิปหน่อยนะครับผมแล้วพบกันอีกคลิปจะหารถดีๆสวยๆแบบนี้มาให้พี่ๆทุกท่านอีกนะครับผมบ๊ายบาย